สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ทำการผู้ใหญ่บ้านทับทิมสยาม 07 นะครับอาคุณสายสมรผาบุตรนะครับอยู่ที่หมู่ 15ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับเอาสำหรับหมู่บ้านทับทิมสยามนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ภูมินิเวศก็มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ตั้งอยู่บนอ่าเทือกเขาพนมดงรักนะครับ ซึ่งเป็นเทือกเขากั้นเขตแดนระหว่างนะครับไทยกับกัมพูชานะครับ ด้านอาชีพของชาวบ้านทับทิมสยาม 07 ก็คือทำสวนยางพารา 100%นะครับ แล้วก็ยังมีบางส่วนนะครับที่เสริมด้วยการปลูกทุเรียนนะครับเป็นรายได้เสริมนะครับ ด้านการจัดการเรื่องของน้ำนะครับ อุปโภคบริโภค ที่นี่เขามีการใช้น้ำซับนะครับจากอาภูนะครับพนมพะโนนะครับซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดน้ำธรรมชาติที่สำคัญ เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องของการจัดการน้ำนะครับอาซับแห่งนี้ไปด้วยกันครับ
ป่าดงดิบเลย
เป็นป่าดิบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็
ไม่มีไม้ผลิตภัณฑ์
ในเป็นเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยนั่นนี่นะ
ครับเทือกเขาพนมดงรักครับตัวนี้ครับมันเป็นต้นน้ำต้นกำเนิดน้ำครับพนมพนม
ก็ยังมีความชื้น อันนี้กลายเป็นที่อ่าเป็นโฉนดหรือเป็นสป
ยังไม่เป็นครับเป็นสปกอยู่ครับ
สปก
ครับ ยังไม่เป็นสปก
สปกก็ยังไม่ออกใช่ไหม
ยังครับยังตอนนี้ยังครับขึ้นมาตรงแยกแค่นั้นเองสปกครับ
แล้วตรงคนที่ครอบครองเนี่ยเขาได้สิทธิ์อะไร
เขาได้สิทธิ์สปกนี่แหละครับ
อืม
สิทธิทำกินนี่แหละ
อืม
นี่ครับอาจารย์ตัวนี้ก็ <coughs> ตั้งกำแพงไว้ไม่ให้มันไหลมาทับสมัยก่อน
ไม่อะไรไหลมา
ไม่ไม่ให้พวกดินพวกอะไรไหลลงมา
อ๋อ
น้ำก็จะซึมออกจากข้างล่างแถวๆนี้แหละเป็นหัวน้ำซึมออกมา
อืม
ฤดูฝนมันจะไหลมา มันจะลอดตรงนี้มาจะไหลมานี่
อืม
ไหลมานี่มีท่อมีท่อน้ำน้ำซับอยู่แถวนี้
ครับ
เนี่ย เนี่ย มันจะเป็นท่อน้ำซับมันจะไหลมาเรื่อย มันจะซึมลอดออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
นี่นี่อย่างนี้ก็จะมีน้ำไหลทั้งปีอยู่นี้ประมาณนี้ครับ
อืม
ถ้าถ้าฤดูฝนก็จะเยอะหน่อย
อ๋อ
ทีนี้ก็จะไหลย้อนมาก็จะต่อท่อตรงนี้ลงมาหาที่ที่เก็บ
อ๋อ นี่เป็นท่อ
เนี่ยแค่นี้เองครับน้ำ
ท่อน้ำมานี่นะ
ครับ
มาอยู่แค่นี้เอง
แค่นี้เองครับ แต่หน้าฝนก็จะเยอะกว่านี้หน่อย ถ้าฝนชุกๆ
โอ้
สาเหตุเพราะว่าป่าข้างบนมันจะหมดแล้ว
อืม
ทำไปคงไว้เนี่ย
อ๋อไอ
เรียบร้อย
อ่า น้ำนี่ก็ตัวแปรก็คือป่าด้วยใช่ไหม
ครับ
ถ้าป่าหมดน้ำก็หมด
ป่ามันหมดน้ำมันก็หด
อืม
ย้อนไปสมัย 20 ปีที่แล้ว ตรงนี้เนี่ยน้ำไหลแบบอย่างแรงเลย
ครับ
เพราะมีป่าอยู่ข้างบน
อืม
ทีนี้ป่าเขาก็โดนบุกรุกแผ้วถางไปถ้าไม่ขึ้นทะเบียนป่าชุมชนข้างบนนั้นเรียบร้อยครับ ไม่มีน้ำใช้แล้วครับ
อืม อืม
ก็จะประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นกองไว้มันก็จะไหลทั้งวัน
อ๋อ อืม
คือตรงนี้แหละไหลทั้งวันทั้งคืนเลย น้ำตรงนี้
แล้วเรามาดูแลกันยังไงเรื่องน้ำ
ก็มานี่แหละครับ ก็ขึ้นมาดูหัวน้ำเอาใบไม้ใบอะไรออก
อืม อาทิตย์
พอได้
ไม่มีตะแกรง
อา อาทิตย์หนึ่งแล้วกี่ครั้งหรือยังไงหรือได้
ก็อาทิตย์ละครั้งพอหน้าฝนก็ เราสังเกตดูข้างล่างว่าน้ำมันไหลค่อยเราก็ขึ้นมาดูกัน
อ๋อ น้ำไหลค่อยหมดอ๋อ
ครับ
นี่น้ำจะมาลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ นี่แหละหัวน้ำที่
โอ้
น้ำซับมันหมดเลย
อืมใหญ่ใหม่ดี
ไม่ใหม่ปี
นี่เป็นต้นกำเนิดเลยใช่ไหมเนี่ย
ต้นกำเนิดหัวน้ำเลยครับนี่ครับ
อื้อหือหัวน้ำเลยนะครับ
น้ำซับเลยครับ น้ำภูเขาเลยครับ นี่คือต้นกำเนิดเลย พยายามที่จะกั้นกำแพงไว้
อืม
ที่เขาใช้ประโยชน์ให้สมาชิกเขากันไว้
เขาก็ปลูกทุเรียนด้วยเนาะ
ตัวนี้เป็นต้นน้ำ
ตีก็มาทำกันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับจะมาล้างออกทุก
เก็บใบไม้
ครับนี่เบื้อง
ออกไม่ให้มันตัน
ทำความสะอาด
เนี่ยการมีธรรมชาตินะ เออ บางหมู่บ้านเนี่ย เจาะน้ำหาน้ำก็ยากลำบาก
ครับ
แต่เราเนี่ยได้ใช้น้ำธรรมชาติเลย จัดเวรกันไหมมาดูหรือ แล้วแต่กรรมการหรือยังไง
มีกรรมการขึ้นมาดูครับ
นี่แต่คณะกรรมการหมู่บ้านนี่แหละครับ
ไงบ้างท่านเลยคะอ๋อน้ำจะไหลมานี่ใช่ไหม
ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำครับ ที่ไหลมาจากข้างบนก็จะมาเก็บตรงนี้ครับตัวนี้ท่อตัวนี้จะส่งไปโรงเรียน
อ๋อ
ระยะทางก็อยู่เกือบสามพันเมตร
อ๋ออันนี้ให้ให้โรงเรียน
ครับตัวนี้ไปโรงเรียน
อ๋อ
ของของท่อตัวนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อต้นเดือนที่แล้วนี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่งทำเสร็จ
อันนี้ไหล อันนี้ท่อนี้เขียวๆคือไปที่โรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ เฉพาะไปโรงเรียนเท่านั้น
อ่าโรงเรียนกี่กิโลจากนี้ไป
ประมาณสามกิโลเมตรครับ
สามกิโลเมตรเลยไปถึงเลย
ครับ ครับ
น้ำขนาดเนี้ย
น้ำขนาดนี้ไปถึงครับ
โอ้โห
ไหลอยู่โรงเรียนก็ประมาณนี้แหละครับ
อืม
ถ้าปลายท่ออยู่โรงเรียนก็ไหลอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย
แล้ว
เหล็กลงไปไหลลงไปตัวนั้นจะเป็นของไฟของชุมชน
อืม อืม เราได้กรองอะไรไหมหรือหรือเอาไปใช้เลย
ไปใช้เลยครับ ไปใช้เลย เนื่องจากว่าส่วนใหญ่น้ำตัวนี้ลงไปเนี่ยเราจะไม่มีผ่านกระบวนการกรองเลย
อืม
เพราะว่าจะเป็นน้ำซับที่เขาไปใช้ไปใส่โอ่งไว้ตรงตะกอนแต่ละแต่ละบ้านนะครับ ทีนี้ตะกอนก็จะไปตรงที่ต่ำที่สุดเราก็จะไปปล่อยทิ้ง
อืม
อีกจุดหนึ่ง ก็เป็นบ่อน้ำเลี้ยงนะครับ ของชุมชนทับทิมสยามเลยตรงนี้ ถ้าขาดตรงนี้ไปก็แย่ ไม่มีน้ำเลย
อืม แล้วเราไปพักตรงไหนแม่น้ำที่เราไปเนี่ยตรง
ทีนี้เมื่อก่อนนี่เราไปพักที่สระสระพนมพโนพื้นที่ประมาณสี่ไร่
อืม
เป็นสยามศูนย์เจ็ดหมู่สิบห้ากรมชน ตอนนี้เป็นของหมู่บ้านแล้วล่ะมอบคืนให้เป็นของท้องถิ่นแล้ว
อืม
ใช้งบประมาณท้องถิ่นซ่อมบำรุงอู้ถ้าเก็บเต็มสระนี่นะอาจารย์สวยใช้ได้ทั้งระบบเพราะว่าต้นน้ำน้ำมันน้อย
อืม
ตรงนี้
ไอ้ที่ท่อเมื่อกี้เราก็ต่อตรงเข้าบ้านเลยใช่ไหม
ตัวนั้นต่อตรงเข้าบ้านเลยครับ
อ๋อ อันนั้นคือท่อน้ำมันเข้ามา
ใช่ปกติเขาจะวางท่อตรงนั้น มันจะมีวาล์วอยู่ด้านหลัง ก็จะเปิดวาล์วแล้วก็ไหลผ่านเข้าระบบ
อืม อืม อันนี้โครงการไหนมาสร้างให้นะครับ
อู้ตั้งแต่โครงการสถาบันครับสถาบันวิจัย
สถาบัน อืม
สร้างโดยงบสถาบันตัวนี้
โอ้
เนื้อที่ประมาณ
เวลาเก็บกักน้ำในสูงสุดถึงขนาดไหน
เต็มเลยครับ
เต็มเลยนะ
เต็มท่อนี่เลยครับ
โอ้
เต็มเลย
ใช้ทั้งหมู่บ้านเลย
ใช้ทั้งหมู่บ้านนะครับ เป็นไร่
ตอนนี้ตอนนี้น้ำมันน้อยก็ต่อตรง
ใช่ครับน้ำน้อยแล้วก็ต่อตรงผ่านระบบตรง
อืม
ตัวนี้เพื่อเก็บน้ำนั่นเอง
เราได้มาดูแลกันยังไงตรงนี้
ตัวนี้ก็ชุมชนเป็นคนดูแลครับ
ทำความสะอาดอยู่เรื่อยไหม
ทำความสะอาดทุกปี
อืม
ก็มีการซ่อมแซมโดยใช้งบของท้องถิ่น
ครับ
มามาปะ มาทำเป็นซ่อมฉาบด้านข้าง
อืม
สองปีแล้วครับ
อืม
ซ่อมตัวนี้งบงบประจำปีอุปโภคบริโภคในชุมชนตัวนี้เป็นก็สร้างให้
มาจากพนมพโนเนาะ
ครับ
ตอนนี้หน้าแล้งนี่ การขาดแคลนน้ำนี่เป็นยังไงมั่ง
หน้าแล้งเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าป่าไม้มันน้อย มันก็ขาดแคลนเนื่องจากว่าห่วงฤดูสามสองเดือนสามเดือนกุมภามี
ท่อ PVC ยาวเหยียด 3 กิโลเมตรนะครับก็ถูกต่อจากบริเวณน้ำซับที่มีชื่อเรียกว่าพนมพโน เพื่อจะให้ชุมชนนะครับในระดับหมู่บ้านนะครับครัวเรือนได้ใช้น้ำสำหรับอุปโภคบริโภค เลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็ทำการเกษตร แต่ก่อนนั้นน้ำไม่ได้ขาดแคลนขนาดนี้นะครับแต่มาสภาพปัจจุบันนะครับผืนป่าถูกทำลายลงทำให้น้ำก็ลดลงไปด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรื่องของป่านี่คือชีวิตป่าคือสรรพสิ่งป่าคือแหล่งน้ำนะครับ ป่าคือชีวิตของมนุษย์และสรรพสิ่งอย่างแท้จริง มาถึงวันนี้แล้ว ท่านจะมีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรป่าไม้นะครับให้คงอยู่กับโลก กับประเทศไทยของเราอย่างไรสำหรับวันนี้คนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกับเรื่องราวได้ใหม่ ในคราวหน้า สวัสดีครับ